เออ นี่พวกเราก็จะเรียนจบมปลายกันแล้วด้วย พวกมึงจะไปต่อไหนกันวะ
กูคุยกับไอ้ทีมไปว่าอยากเรียนวิศวะแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเรียนสาขาอะไรดี
ก็เป็น ว่าวิศวะโยธาก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจบไปแล้วงานรองรับมันเยอะดีอะ
เออ กูว่าวิศวะโยธาก็เท่ดีนะเว้ย ถ้ากูเรียนกับมึงอ่ะ มึงคงพาพวกกูเรียนจบได้
เอองั้นพวกเราสามคนไปเรียนวิศวะโยธาดีกว่า
เออ งั้นกูก็ว่างั้นอ่ะ ไป
เฮ้ยต้น
เออ
กูแม่งไม่เข้าใจวิชานี้เลยว่ะ
เฮ้ยกูก็เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวลองรอไอทีมดู เผื่อมันช่วยพวกเราได้
เออกูคิดงั้น
เออ เดี๋ยวรอมันมาเนี่ย เอ้าทีมมาพอดีเลย นี่พวกกูกำลังคุยเรื่องเรียน mechanic อยู่เนี่ย ช่วยกูติวหน่อยดิ
ได้ได้กูขอทำงานก่อนช่วงนี้กูไม่ค่อยมีตังค์เลย
เออ ขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ยทีมทำไมมึงดูโทรมๆจังวะ
กูยังไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ย
เฮ้ย ทำไมวะ มีปัญหาอะไรทำไมไม่บอกพวกกู เราเพื่อนกันนะเว้ย
กูไม่อยากคุยกับมึงสองคนอ่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องเกรงใจเราเพื่อนกัน ขนาดมึงยังช่วยเหลือพวกกูเลย
เออเราก็มีกันสามคนนะไป่ะป่ะไปกินข้าวกันเดี๋ยวกูเลี้ยง
กูขอบคุณขอบคุณพวกมึงมากเลยกูโชคดีมากเลยที่มีมึงสองคนเป็นเพื่อนนะ
พวกมึงซึ้งกันพอยัง กูหิวข้าวแล้วเนี่ย ไปกินข้าว
ไหนก็จบมาแล้วพวกมึงสองคนจะไปต่อไหนกันนะ
กูว่ากูจะไปทำงานวิศวะ นี่กูก็สมัครไปแล้ว ที่บริษัทใหญ่ๆ ไกลโอ๊ตสองคนเนี่ยเขารับกูแล้วด้วยว่ะ
เออพวกกูแม่งโชคดีว่ะ
โอ้พวกมึงไม่ได้โชคดีหรอกพวกมึงเก่งเขาเลยรับยินดีด้วยยินดีด้วย
เออแล้วของมึงอะทีม
พวกกูจะต่อแลบเทสที่นี่แหละต่อปอโทด้วย
อืมดีเลยว่ะกลุ่มเราแม่งจะได้มีคนจบสูงๆสักคนว่ะ
เออ ดีว่ะ
ไม่หรอกถ้าสมมติพวกมึงไปจริงๆกูก็คงเหงาอ่ะ
โอ้มึงจะเหงาอะไรวะ เดี๋ยวมึงทำ lab test เดี๋ยวกูก็ให้มึงมา test เนี่ย
เออ
เราเพื่อนกันนะเว้ย
โอเคโอเคไม่มีปัญหางั้นก็ขอให้มึงโชคดีแล้วกัน
เออ กูก็ขอให้มึงโชคดีว่ะเพื่อน
เออมึงก็โชคดีว่ะ
โชคดี
เฮ้ยโอ๊ตมึงคิดค่าคอนกรีตไซต์งานโรงงานเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วได้ประมาณสามพันคิวอะทั้งหมด แต่ว่าเราใช้คอนกรีตสี่ร้อย เค เอส ซี หมดเลยไง
เออมึงว่าถ้าเราใช้ร้อยแปดสิบ เค เอส ซี อ่ะมันจะมีผลมากกว่าวะ
ทำไมถามอย่างนั้นวะ
ก็มึงลองคิดดูว่า สี่ร้อย เค เอส ซี กับ ร้อยแปดสิบ เค เอส ซี อ่ะราคาแม่งต่างกันเท่าไหร่
ก็ประมาณสี่ร้อยบาทนะ
แล้วมึงลองเอา สามพัน คิว ไปคูณกับ สี่ร้อย อ่ะ งานพวกเนี้ยเราจัดการเองหมดเลยนะเว้ยไหนจะงานเหล็กอีกและถ้าเราสั่งแต่ของถูกๆอ่ะแล้วส่วนแบ่งนั้นเรามาแบ่งกันสองคนนะมึงคิดว่าไงวะ
กูคิดว่าก็ดีนะเว้ย แฟนกูอยากได้รถใหม่พอดีเลยวะ แล้วเวลาเราทดสอบลูกปูนเราทดสอบยังไงวะ
มึงลืมไปหรือเปล่าว่าเพื่อนเราทำ lab testing
เออว่ะ งั้นเวลาเราทดสอบลูกปูนอ่ะเดี๋ยวให้มันทดสอบก็ได้นี่หว่า
กว่าจะคิดได้นะมึงอ่ะเดี๋ยวพอโครงสร้างไซต์งานโรงงานเสร็จอ่ะเดี๋ยวเราไปหาไอทีมกัน
โอเค
เฮ้ยโอ๊ตวันนี้มึงว่างป่าวะ
ว่างนี่นะ
เนี่ยงานโครงสร้างของโรงงานมันจะเสร็จแล้วว่าจะเอาลูกปูนกับเหล็กอะไปให้ทีม test มึงจะไปด้วยกันปะ
ไปกูจะไปดูมันพอดีอ่ะ
เออไป
เอาเฮ้ยเฮ้ยว่าไงมาทำอะไรกันที่นี่
คิดถึงมึงเลยมาหา
อ่ะจริงเหรอ
ยิงดีวะ มีวัสดุมาให้มึง test ด้วยวะ
อ่ะได้ได้ได้แล้วเป็นไงสบายดีป่ะ
สบายดีแล้วมึงอ่ะเป็นไงบ้างวะ
สบายดีเหมือนกันไงช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีงานใหญ่ทำไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่เออทีมพวกกูมีอะไรจะให้มึงช่วยอะ
ได้ได้ได้มีอะไรบ้างวะ
เนี่ยผลเอ่อ test ค่าแข็งแรงของคอนกรีตอะ มึงช่วยเพิ่มค่าให้กูหน่อยได้ไหมวะ
ทำไมอ่ะค่าไม่ตรงกันกับที่เขาให้มาเหรอวะ
เออกูจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายอะ แล้วเลยต้องซื้อวัสดุที่ถูกกว่าเดิมกูเลยไม่มั่นใจในค่า
ช่วยพวกเราหน่อยเถอะวะเพื่อน
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวกูขอดูก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวกูทักมึงไปอีกรอบหนึ่ง
เออยังไงก็บอกพวกเราแล้วกัน
เพื่อนกันต้องไม่ทิ้งกันดิวะ เออทีม งั้นกูขอตัวไปธุระก่อนนะเว้ย
อ่ะโอเคงั้นก่อนนะ
เออกลับก่อนนะเว้ย
เครียดอะไรหรือเปล่า
เราควรจะทำยังไงดีอ่ะ เพื่อนเราก็อยากจะช่วยนะ เพราะว่าเราเคยเป็นหนี้บุญคุณเขามาก่อนอ่ะ แต่ว่าเราก็อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
อืม แต่อาชีพเราอะ ต้องมีจรรยาบรรณนะ ถ้าเกิดตึกถล่มขึ้นมาล่ะ คนที่บริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรอะ เขาต้องมาเจอแบบนี้เหรอเธอลองคิดดู
จริงด้วย เรา ขอบคุณเธอมากๆนะ เรารู้แหละว่าเราควรจะต้องทำยังไง เราขอบคุณเธอมาก
ไม่เป็นไรนะสู้ๆ
ๆ โอเค
เฮ้ยทีมสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างวะ
กูว่ากูคงช่วยมึงไม่ได้แล้วว่ะ
ทำไมมึงทำอย่างนี้วะเราเพื่อนกันนะเว้ยมึงลืมบุญคุณกูแล้วเหรอ
ขอโทษทีว่ะ จรรยาบรรณอะมันค้ำคอกูอยู่
เฮ้ย ไหนว่าจะไม่ทิ้งกันวะ
กูไม่ได้ทิ้ง กูแค่ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง กูขอโทษพวกมึงจริงๆ มึงกลับไปเถอะ
จำไว้นะทีม
ผมรู้หมดแล้วนะเรื่องที่พวกคุณทำอ่ะ คุณไม่มีจรรยาบรรณในการทำงานเลย คุณทำงานไม่เก่งอ่ะ ผมไม่ว่านะ แต่คุณมาทำแบบเนี้ย ผมรับไม่ได้ ผมไล่คุณออก คุณติดคุกแน่ ออกไป